ข้อตกลงในห้องเรียน 1. พูดคุยเสียงเบา 2. เก็บของให้เข้าที่ 3. รู้จักการรอคอย 4. พูดไพเราะ 5. มีน้ำใจ 6. ทิ้งขยะให้ลงถัง 7. นั่งให้เรียบร้อย 8. แต่งกายให้สุภาพ 9. มีระเบียบวินัย